ข้อ1หา a กับ b เนาะทีนี้วิธีการคือเดี๋ยว สองก้อนนี้มันทำอะไรกันอยู่นะ มันบวกคือการที่เศษส่วนจะบวกกันได้ตัวส่วนต้องทำไมกัน เท่ากันเราก็ต้องยุบด้านขวาก่อนทีนี้วิธีการคือแบบนี้ มันเหมือนคูณไขว้ที่เรียกว่าหาคอรนอใช่ไหมที่มันเอา x บวก1ไปคูณ a แล้วก็เอา x ลบ3ไปคูณ b แล้วก็เอา2อันนี้มาคูณกัน ใช่ไหมเหมือนทำให้ตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมใช่ไหมเพื่อที่จะได้ยุบเป็นก้อนเดียวจำได้ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้น หรือเราจะมองงี้ก็ได้ คือ อันนี้เป็น a ส่วนใครนะ x ลบ3พี่เขียนก่อนนะพี่เขียนนะ เป็น a ส่วน x ลบ3แล้วก็การที่มันจะรวมกันได้ตัวส่วนต้องทำไมกันนะ เท่ากันแสดงว่าก้อนแรกนี่ต้องคูณใครเข้าไป ก็ x บวก1ส่วน x บวก1เพื่อทำให้ส่วนเท่ากันทันไหมทันไหมพี่ก็เลยคูณ x บวก1ส่วน x บวก1เข้าไปทั้งเศษและส่วนลักษณะนี้หรือถ้าเราไม่งงเราก็จะทำแบบที่พี่บอกตอนแรกก็ได้นะมันก็เหมือนกัน ส่วนอีกก้อนหนึ่งมันบวกกับ b ส่วนด้วย x บวก1ทีนี้ก้อนด้านหลังมีแค่ x บวก1ไม่มีใครนะ x ลบ3เราก็ต้องคูณ x ลบ3ทั้งเศษและส่วนเข้าไปเพื่อให้ตัวส่วนมันเท่ากันจะได้รวมกันได้ แบบนี้ ทันเนาะ เพราะฉะนั้นตัวส่วนเนี่ยมันก็จะรวมกันเป็น x ลบ3คูณกับ x บวกอะไรนะ x บวก1ซึ่ง2อันนี้เวลามันคูณกันนะมันก็สลับที่กันได้งั้นพี่ยุบเป็น x ลบ3คูณ x บวก1ตัวเดียวนะตัวเดียวนะ ยุบเป็น x ลบ3คูณกับ x บวก1อันนี้ ส่วน ก้อนแรก a นี่อย่าลืมนะมันต้องแจกทั้งคู่ทั้งคู่ มันจะเป็น ax แล้วบวกใครนะ บวก a ต้องแจกทั้งคู่นะต้องแจกทั้งคู่นะไม่งั้นผิด เราจะได้ ax แล้วก็บวก a ส่วนก้อนหลังนี่แจกใคร แจก b แจก b ทั้งคู่เหมือนกัน ทีนี้พอแจก b เข้าไปมันจะได้ bx แล้วลบเท่าไหร่นะ ลบ 3b แบบนี้ แล้วก็ด้านซ้ายลอกมาเหมือนเดิมเป็น 5x ลบ7แล้วก็ส่วนด้วย x ลบ3กับ x บวก1แบบนี้ ทันนะ ทีนี้เสร็จแล้ว ตัวส่วนมันทำไมกันแล้ว มันเท่ากันแล้วตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเราก็สามารถเทียบตัวเศษได้เลยเนี่ยเทียบก้อนนี้นะพี่ไฮไลท์ให้ดูนะ เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันแล้วเราก็เทียบตัวเศษได้เลยเนี่ยก้อนเนี้ยที่พี่ไฮไลท์ก็จับมาเท่ากันได้เลย แต่ว่าตัวส่วนต้องเท่ากันแล้วนะถึงจะเทียบตัวเศษได้อันนี้ส่วนมันเท่ากันอยู่แล้ว เราก็เทียบตัวเศษเลย อันนี้นะ เราก็จะได้ 5x แล้วก็ลบ7ส่วนอีกก้อนหนึ่งก็จะเป็น ax แล้วก็บวก a แล้วก็บวก bx แล้วก็ลบเท่าไหร่นะ 3b เท่านี้ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเทียบซ้ายขวาแต่ว่าถ้าจะเทียบซ้ายขวาได้ด้านขวาเหมือนต้องจัดรูปก่อน ตัวนี้นะ มันเป็น ax บวกกับใครนะ b คือมันมี x 2ที่เราต้องดึงตัวร่วม x ออกไปคือจัดรูปก่อนให้มันอยู่ก้อนเดียวทีนี้พอดึง x ออกไปมันจะเหลือใครนะ a บวก b ทันไหมทันไหมแล้วก็ดึง x ออก ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็จับคู่ a กับใครนะ a กับลบ 3b แล้วก็ดึงมามันก็จะกลายเป็น a แล้วก็ลบ 3b พี่เติมวงเล็บให้ด้วยนะเพราะว่าเวลาเทียบมันจะได้เทียบเป็นก้อนแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็น 5x ลบอะไรนะ ลบ 7ลักษณะนี้ ทันเนาะ ทีนี้พอเราจับกลุ่มแล้วเนี่ยเราก็เทียบหน้า x กับหน้า x เราก็เทียบตัวเลขกับตัวเลขแต่ว่าระวังเรื่องเครื่องหมาย ทันไหมทีนี้เวลาเทียบอ่ะเราจะต้องเทียบ5กับใครนะ a บวก b เห็นไหมพอจับกลุ่มแล้วเทียบ เราก็จะได้ a บวก b เท่ากับ5อันนี้ต้องมองเป็นสมการที่1เพราะว่ามัน2ตัวแปร แล้วอีกสมการหนึ่งเทียบใครนะ ถ้าเอาแค่7อะผิดเพราะว่ามันต้องเอาเครื่องหมายไปด้วยมันจะเป็นลบ7เท่ากับ a แล้วก็ลบ 3b เราก็จะได้ a ลบ 3b แล้วก็เท่ากับลบ7เป็นสมการที่2แล้วก็แก้อย่าลืมเครื่องหมายแล้วก็อย่าลืมจับกลุ่มก็คือยุบเป็นก้อนที่มันน้อยๆแล้วก็จับเท่ากัน เราว่าทำอะไรกัน1กับ2เนี่ย ลบกันเพราะว่าหน้า a มันเท่ากันแล้วเวลาลบกัน a จะได้ตัดกันเห็นไหมมันเหมือนแก้2สมการ2ตัวแปร เราก็เลยเอาสมการที่1ไปลบกับสมการที่2ซึ่ง a ตัดกันแต่ว่า b จะลบกับลบ 3b b ลบลบ 3b ได้ใครนะ 4b ทันไหมทันไหมลบลบมันจะได้บวกเราจะได้ 4b แล้วก็จะเป็น5ลบกับลบ7ได้ใครนะ12เพราะว่ามันจะกลายเป็น5บวก7ได้12แสดงว่า b ได้ใคร ได้3แล้วพอเราได้ b เป็น3เนี่ยเราก็ไปแทนกลับเพื่อหาใครนะเพื่อหา a แทนกลับในไหนก็ได้อย่างเช่นสมการ1ก็ได้เพราะว่าง่ายดี ทีนี้พอแทนกลับเนี่ยเราก็จะได้ a บวก3แล้วก็เท่ากับ5แสดงว่า a ได้ใครนะ ได้2เราก็ตอบเลยเนี่ย a เป็น2กับ b เป็น3จดมาก่อนนะจดมาก่อนนะ